สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกคนนะคะ มื้อนี้ตำมะกล้วยค่ะเพิ่งเสร็จ แซ่บๆเลยค่ะ กล้วยตานีค่ะ ผักกินเฮาเยอะแยะค่ะ ใบชะพูค่ะ ผักอีเลิศ แล้วก็ใบมะนาวค่ะ ใบมะนาวแล้วก็มะเขือ บ้านทางนี้เอิ้นมะเขือคืน เบิ่งเด้อค่ะเด้อนี่นัวขนาดค่ะ ใส่ปลาแดกตอนนำมากินนำกันเด้อค่ะเด้อ ตอนบ่ายๆวันนี้วันที่สิบหกค่ะมื้อนี้สิบหกมาได้มาได้พี่น้องเอ้ยมากินนำกันตำมะกล้วยตานีตำเองค่ะลุกมาแล้วก็ตำเลยอืมสุดยอดแฮมเกลือก็หลายหลายค่ะ ตั้งมุมกล้องยังบ่อยากวันนั้นเป็นใดบ่อยากเป็นครับครึ้มๆวันนี้บรรยากาศใบมะนาวเนี่ยกินได้มะเขือนี่แซ่บเด้อมะเขือเนี่ยเบิ่งนะคะเด้ออืมน้ำจ้างครับครับครับมันกินผู้เดียวแซ่บมันได้กินผู้เดียวไม่คือหลายคนไม่มีหมู่กินเพื่อนพาเดี๋ยวไปเหตุงานมั้ยเหลือแต่ผู้ปิดเทอมอืมใบใบใหญ่ๆค่ะผักอีเลิศใบสะพูอืมตอนปลาแดกค่ะตอนปลาแดกตอนบ่ใหญ่ปานใดตอนปลาแดกค่ะตอนปลาแดกมาสีกตอนปลาแดกนำกันเด้อค่ะเด้ออันนี้ของหมักอยู่แล้วคำใหญ่ๆเลยค่ะเบิ่งดูค่ะนี่อืมอืมครับสุดยอด นี่ขึ้นมาถ่ายความอยู่ข้างบนบ้าน ยันหลานน้อยกว่า มีมะกล้วยมะเขือขึ้น มะขามเปียก ใส่ลงไปมะเผ็ดค่ะบ่บ่ได้เห็ดเผ็ดค่ะมื้อนี้ มันบ่ค่อยมีหมูกินมื้อนี้หมดเหี้ยหมดไปเฮ็ดงานหมดน้องนุ่งกะ จีกตอนปลาแดกก่อนเด้อค่ะเด้อ วางไว้ก่อน อืมเบิ่งเนี่ย ปลาแดกนี่ก็เฮ็ดเอาค่ะปลาแดกสามสี่ปีละ นัวเป็นนัวเปิดนี่ เขาฮ้อนว่าอยากว่าให้ส้วมแตกคนละค่ะ คำใหญ่ๆอือ น้ำพงออกขนาด เอาเลยค่ะเลย อืม อืม แซ่บค่ะครับแซ่บเลย อืม กินหลายๆคนเนาะค่ะ ตอนเที่ยง อันนี้ประมาณบ่ายบ่ายสอง กินแล้วก็สว่างแล้วเนี่ย อืมใส่มะเขือขึ้นหลายๆหมักค่ะหมักมะเขือขึ้นอันนี้มักหมักอยู่เฮือนจะมีต้นนำ เอาอีกก่อนเด้อค่ะเด้อปลาแดก จี้เขาก่อนแล้วก็งอยลงไป แซ่บ มาแซ่บน้ำเดียวเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อที่เข้าติดตามรับชมกดติดตามให้ กดติดตามกดไลค์กดแชร์นะคะ มาแซ่บน้ำกันค่ะ อืม แซ่บแซ่บ สุดๆ สุดๆเลยค่ะ ใส่ผงนัวสามรอบสี่รอบผม อืมโซซะก่อน มากินน้ำกันค่ะ แซ่บนัวเวอร์ ตำหลาย กินผู้เดียว ไว้ให้คุณตากินนำ อืมตอนตอนตอนเอาลงก่อนอีกก็เด้อค่ะเด้อเด้อตอนตอนเอาลงอีกก่อนนะ อืม อืมโซ่ก่อนค่ะมาดูดู ไปเลยมากิน ตอนบ่ายๆจวดๆน้ำกัน ตำกล้วยตัวนี้ค่ะ ถ้าไปซื้อเอาฮะสองหน่วย เพิ่นตำห้าสิบบาทเลยค่ะ อืมเอาอีกคำก่อนเด้อ อืม อืม สูตรน้ำมันจะงอกก่อน แซ่บแซ่บค่ะ อืม สุดยอด นัวในสามโลก เมื่อกี้ฝนคืออยากลินผัดคือแดดอยากออกแล้ว อากาศเปลี่ยนแปลงค่ะ ช่วงนี้ กลางคืนผัดออกหนาว อยู่สกลนครนี่ประมาณสิบเก้ายี่สิบองศา มามา สูดน้ำดีกว่า อืมแซ่บแต่แต่ นัวแต่ปลาแดกเหม็น เอาตอนใส่ก่อนหน้าหน่อย เห็นแล้วตอน นี่ตอน ตอนเลยค่ะ ตอนตวงตวงเลยค่ะ นัว อีกคำค่ะ อืม มามาค่ะมา มาแซ่บมันกัน ตอนบ่ายๆวันที่สิบหก สำหรับมื้อนี้ก็ ขอบคุณนะคะสำหรับคนเข้าติดตามรับชมช่องนางน้องใหม่นางน้อยชาแนล ฝากกดติดตามให้ด้วยค่ะเด้อกดไลค์กดแชร์ เป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ